อ้าว FC ทางช่อง สายเขมรพารวย วันนี้เป็นเช้าของวันที่ 30 เราจะมาติดตามเลขติดบน นะ เลขติดบน ติดบน 24 งวดซ้อน 24 งวด บน 24 งวดติด FC เราต้อง ใช้ดุลพินิจพิจารณญาณดูเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ เอาเป็นเพียงแค่แนวทาง ไม่มีใครอย่างรู้ได้ว่ามันจะออกตัวไหน วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 เลขติดบนติดบนหรือล่าง แต่เราก็เน้นไปที่บนนะ เน้นไปที่บนอ้าวดูงวดที่ 1เริ่มไปเลย24 งวดซ้อน มันมาได้ทั้งบนทั้งล่างแต่เราเจาะไปที่บนอย่างเดียว นี่เป็นช่องที่ 1 ช่องที่ 1 8 9 1 2 ออกนะ เดี๋ยวจะติ๊กให้ อันนี้8นะ ติด8อันนี้ติด8ติด08งวดต่อมา งวดที่ 2 903 9023ออกไปที่597นี่9เดี๋ยวค่อยติ๊กไปมือบัง นี่ออก79 97แล้วต่อไปงวดที่ 3งวดที่ 3งวดที่ 3ใน4ตัวนี้มันจะมาติดบน เราก็เน้นไปที่บน งวดที่ 3 ได้ 0 1 3 4ผลที่ออกมา นี่ ติด 05 05งวดที่ 4 งวดที่4 0 1 0 1 3 4อันนี้คือ งวดที่4นี้คือ ติดทั้ง2ตัวแต่ติดล่าง แต่เราจะเจาะไปที่บน นี่ตัวสีส้มเป็นติดล่าง งวดที่5งวดที่5 7 8 0 1มาที่18 18บนมาคู่กัน ตัวสีส้มนี้ติดล่าง นะ ล่างมันติด10ล่าง งวดที่6เราดูไปพร้อมๆกันเลย งวดที่6เราได้90 23ผลที่ออกมาออก19นี่19สีเหลืองนี้จะเป็นตัวข้างบน ออก19สีเหลืองจะเป็นตัวข้างบน นะ เป็นตัวข้างบน งวดที่7เราได้3 4 6 7ผลที่ออกมา ออก นี่4 2บน นะ4 2บน งวดที่8งวดที่8งวดที่8เราได้6 7 6 7 9 0 6 7 9 0ข้างบนเราผิด แต่ไป ออกตรงที่ข้างล่าง06นี่ออก06มาด้วยกัน แล้วงวดที่9งวดที่9 1 2 1 2 4 5นะแต่ไปติด1ติดข้างบน1ติดบน1ติดบน ข้างล่างติด02อันนี้จะเป็นเลขติด นะอันนี้ติดบน คือ1ทีนี้มันเพิ่งหลุดไปข้างล่างเป็นแค่2งวด3งวดติดหลุดแค่3งวด มันลงไปข้างล่าง ทีนี้เรามาเน้นไปที่งวดที่10งวดที่10เรามี3 4 6 7นะ งวดที่10 3 4 6 7 3 4 6 7ผลที่ออกมา ติด07อันนี้ก็7 3 4 0 7นะแล้วก็งวดที่11งวดที่11นี้เรามี3 4 6 7 3 4 6 7ออกที่17 นี่ติด7 3 4 6 7เราติดที่7นะ แล้วเราตามไปงวดที่12ตามงวดที่12งวดที่12เราได้ ในช่องนี้เนี่ย ในช่องสี่เหลี่ยม มี9 0 2 3แต่ผลที่ออกมาติด05บน ข้างล่างติด35ข้างล่างติด3ตัวสีส้มนี้เป็นข้างล่าง งวดที่13เราได้6 6 7 9 0ผลที่ออกมาออก94ออก94นี่9นะเอางวดที่14งวดที่14เราได้4 5 4 5 7 8ผลที่ออกมาออก8 3นี่ติด8งวดที่15งวดที่15งวดที่15เราได้3 4 3 4 6 7 3 4 6 7ผลลัพธ์ที่ออกมา3 4 6 7ออกที่นี่3นี่ติด3 3 2นะ ติด3 3 2อันนี้ก็ติด3ติด8 3ล่าง แล้วงวดที่16งวดที่16เราได้9 9 0 2 3 9 0 2 3ผลลัพธ์ที่ออกมา ติด3 0นี่ มาคู่กัน ติด03นะ FC ทุกท่านพิจารณาดูช่วยกัน ใช้ดุลพินิจเป็นงวดที่16งวดที่17งวดที่17ในช่องตารางสี่เหลี่ยมเนี่ย เราได้902เหมือนเดิม903ได้903 903ติด9บน ติด9บน ติด0ล่าง คือ50งวดที่18งวดที่18เราได้4 5 7 8ผลที่ออกมาติดล่างนี่เป็น15นะ15 งวดที่19เราได้6790ผลลัพธ์ที่ออกมาออกด้วยกันเลยนี่6อันนี้7ออก70ข้างบนออก06มาคู่กัน อย่างนี้แต่เราก็มีตัวจับ FC เรามีตัวจับอยู่จับเราจะมีตัวจับให้ งวดที่20เราได้9023 9023ผลที่ออกมาติด89ติด89นี่ติด9งวดที่21เราได้123 1245 1245 1245ผลลัพธ์ที่ออกมานี่ติด5ติด805แล้วงวดที่22งวดที่22เราได้3 4 6 7นะ3 4 6 7นี่3ผลลัพธ์ที่บอกมาออก093ติด93ข้างล่างติด4 1 4ภายใน4ตัว FC ตั้งช่องนะ ใช้ดุลพินิจดูพิจารณาดู งวดที่23งวดที่23เราได้8 9 1 2ผลลัพธ์ที่ออกมาออก96บน นี่เป็น96บน ข้างล่างติด8นี่8งวดที่23ออก58แล้วงวดที่24ที่บอกว่า24งวดซ้อนนะ ที่บอกว่า24งวดซ้อน บอกว่า24งวดซ้อนงวดที่24นี้เราได้1 2 4 9เอ้ย1 2 4 5 1 2 4 5ผลลัพธ์ที่ออกมาออก519นี่519บนนี่ติด1ติด519ข้างล่าง นะ ข้างล่างติด4นี่4ตัวสีส้มคือข้างล่าง มีตัวข้างล่างออก74แล้วงวดที่จะมาถึงนี้ งวดนี้ เด่นแค่2ตัว เด่นให้2ตัวบน2ตัวบนบนหรือล่างไม่รู้ มาไม่มาไม่รู้แต่ตามสถิติที่คำนวณไว้ มันน่าจะเป็นไปได้ก็คือ8กับ9น่าจะมาบน FC ตรงแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอแล้วเอาไปพิจารณาดู เดี๋ยวจับคู่จะลงคู่ให้ จะลงคู่ให้ในคลิปต่อไปนะ FC ทุกท่านนะ นี่เอาไปแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอตามสถิติแคปหน้าจอดู มันจะมาตามเกณฑ์เราไหม มันจะมาตามเกณฑ์ตามเป้าที่เราคำนวณไว้ไหม นี่นะ ให้เราไปแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอเอาไปพิจารณาดู ลมก็แรง ท้ายคลิปนี้ขอให้ FT ทุกท่าน จงร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ นะเด่น8กับ9บน เด่น8กับ9บน FT ต้องใช้พิจารณญาณดูก็มากดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถึงเวลาจะจับคู่ให้ วันนี้30ตรงใช้จะเป็นวันที่31หรือพรุ่งนี้จะจับคู่ให้เป็น2ตัวบน3ตัวบนหรือเป็น2ตัวล่าง จับแค่ตามสูตรคำนวณของเรา แค่นี้ก็ให้ FC ทุกท่านจงมีความสุข ความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกประการ